นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมของ Attack on Titan Revolution นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ว วันที่เกมมันจะอัปเดตนั่นเองนะฮะ โดยที่อัปเดตทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นอัปเดตหลักแล้วก็อัปเดตรองนะครับผมอัปเดตหลักเนี่ยก็จะมีประกอบด้วยตามนี้เลยนะฮะนั่นก็คือ Female Shifter ก็คือไททันหญิงเข้ามานั่นเองนะฮะแล้วก็จะมี Female Raid นั่นก็คือ raid ของไททันหญิง แล้วก็จะมีระบบ trade เข้ามานะครับพร้อมกับตระกูล Mythical ใหม่นั่นก็คือตระกูล HELOS นั่นเองนะฮะและในส่วนของอัปเดตรองเนี่ยก็จะมี ของ drop ใน raid ใหม่นะครับซึ่งอาจจะเข้ามาใน Female Raid นั่นเอง แล้วก็มี Battle Pass ใหม่ แล้วก็ map Stolehess ตามด้วย Loadout นะครับผมซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเข้ามาพร้อมๆกันในอัปเดต 3 เลยนั่นเอง ซึ่งอย่างแรกเนี่ยก็คือไททันหญิงนะครับผมไททันหญิงเนี่ย จะมีสกิลทั้งหมด 6 สกิลด้วยกันนะครับผมแล้วก็1 passive นะฮะโดยที่สกิลแรกเนี่ยจะมีชื่อว่า Roundhouse Kick นั่นเองนะครับ จะทำการเตะไปรอบๆตัวแล้วทำให้ไททันรอบๆเนี่ยตายหมดเลยนะครับผมโดน damage หมดเลย สกิลที่2นะครับ Side Kick ก็คือการต่อยไปข้างหน้า แล้วจะทำการฆ่าไททัน1ตัวทันทีนะครับผมแล้วมันก็จะปลิวไปด้านหน้าเนาะแล้วมันก็จะทำ damage กับตัวที่โดนร่างที่ปลิวไปนะครับผม และสกิลต่อมานะครับ Shriek ก็จะเป็นการคำรามนะครับผม โดยคำรามเนี่ยจะมีความสามารถเหมือนกับคำรามปกติทุกอย่างเลยแต่ว่า จะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือมันจะเรียกไททันทั้งหมดมานะครับผมในระยะที่มันกำหนดไว้นั่นเองสกิลต่อมานะครับ Grapple จะจับไททันที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมจับมาแล้วก็ทำการทุ่มลงพื้นแล้วก็ต่อยเข้าไปนะครับจะทำ damage เป็น AOE รอบๆนั้นนั่นเอง สกิลต่อมานะครับ Mimicry ก็คือจะทำการ Copy สกิลของไททันสักตัวหนึ่งนะครับที่เรามีอยู่ อย่างเช่น Attack Titan ก็จะสามารถก๊อปการทำให้มือแข็งตัวกลายเป็น คริสตัลได้นะครับผมและในส่วนของ Passive นะครับก็จะมี Crimson Bloom นะครับก็จะทำการ เมื่อเราต่อยไป3ทีเนี่ยหมัดเราจะเป็นสีแดงนะครับผมโดยที่เมื่อเราอยู่ในร่างนี้เนี่ยเราจะทำการทำ damage ในการต่อยนะครับแรงขึ้นแล้วก็จะต่อยได้ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ และในส่วนของ Resonance พิเศษของไททันหญิงเนี่ยก็คือมีชื่อว่า Undying Will นะครับผมก็จะทำให้เมื่อเราเข้าสู่โหมด Crimson Bloom เนี่ยก็คือเราจะ ได้รับเกราะพิเศษมานะครับผมแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ถูก stun นั่นเอง และในส่วนของ Female Raid คร่าวๆที่หลุดออกมาเนี่ยก็คืออย่างแรกนะครับผมเราจะต้องทำการฆ่าไททันหญิงก่อนนะฮะแล้วก็ใน phase ที่2เนี่ยเราจะต้องไปหยุดเอเลนที่คลั่งนั่นเองนะครับถึงจะทำการจบ raid นะ ในส่วนของระบบ trade นะครับผมคร่าวๆที่ออกมาเนี่ยก็คือเราจะสามารถ trade ได้ทุกอย่างเลยนะฮะตั้งแต่ของแต่งตัวไปจนถึง artifact และ perk แล้วก็ตระกูลนั่นเองนะครับผมโดยที่การแลกเปลี่ยนเนี่ยจะต้องมีค่าภาษีนั่นเองนะฮะอย่างเช่นตระกูลแดงนะครับผมอย่างเช่นฟลิสอย่างนี้เรา trade เข้าไปนะครับเราจะต้อง ถ้าเกิดคน trade เนี่ย ใส่ตระกูลฟลิสเข้าไปนะครับคนที่รับเนี่ยจะต้องมีเพชร100,000เพชรนะครับผมในการรับตระกูลฟลิสนั่นเองแต่เราก็จะสามารถนำของมาลดหย่อนภาษีได้นะครับผมอย่างเช่นถ้าเรามีตระกูลเยเกอร์อยู่2อันเนี่ย เราเอามาใส่นะครับผมค่าภาษีก็จะกลายเป็นศูนย์นั่นเองเราก็จะสามารถ trade กันได้อย่างเท่าเทียมนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตระกูล Mythical ใหม่ HELOS นั่นเอง ในส่วนนี้เนี่ยอาจจะมี spoil เนื้อหาในอนิเมะนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็สามารถกดข้ามไปได้เลย ผมมีสแตมป์เวลาไว้แล้วนะครับผมตรงที่ไทม์ไลน์นั่นเอง HELOS คือตระกูลอะไรนะครับผม HELOS เนี่ยก็คือเป็นตระกูลนะครับผมที่ถูกราชาคาวฟิตเนี่ยแต่งตั้งให้กลายเป็นฮีโร่ของชาวมาเลนะครับผม โดยที่คาวฟิตเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่ 145 ของจักรวรรดิเอลเดียนะครับผมเขาเนี่ยอยากจะยุติสงครามนะครับโดยการย้ายชาวเอลเดียจำนวนมากเนี่ยเข้าไปในเกาะพาราดิสนะครับผมแล้วก็สร้างกำแพงเพื่อยุติสงคราม ระหว่างนั้นเนี่ยได้มีการแต่งตั้งชาวเอลเดียคนหนึ่งนะครับผมที่มีนามว่าเฮนลอสเขาเนี่ยได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้ล้มศัตรูของทั้งโลกนะครับผมนั่นก็คือคาวฟิตนั่นเอง แล้วเขาก็ได้เป็นฮีโร่ของชาวมาเลนะครับผม และต่อมาตระกูลเฮนลอสเนี่ยก็ได้แปรผันกลายมาเป็นตระกูลไทเบอร์นั่นเองนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของสกิลของตระกูลเฮนลอสกันนะครับผม สกิลแรกนะครับ Undying Hero ทุกๆการฆ่า 1 ตัวหรือทุกๆการฟันบอส 2 ครั้งเนี่ยเราจะได้ 1% damage นะครับผม แล้วก็ 1.5% damage reduction ก็คือการลด damage แล้วก็ 0.75 crit chance นะครับผม แล้วก็ 1.5 crit damage โดยจะตันอยู่ที่ 25 stack นั่นเองนะฮะ แล้วเมื่อมันตันที่ 25 stack เนี่ย แล้วเราทำการกดสกิลนะครับผม มันก็จะทำการระเบิดตัวเองนะครับผม แล้วก็จะดีเลือด 125 หน่วยนะครับผม รักษาอาการบาดเจ็บได้ 3 อย่าง จะทำการอัปเกรดการโจมตีปกติให้กลายเป็น AOE นั่นเองนะครับผม สกิลต่อมานะครับ King Slayer สกิลนี้เนี่ยจะทำการปาหอกไปด้านหน้านะครับผม แล้วก็จะสร้างคลื่นและฆ่าไททันทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้านะครับ 10 ตัวที่อยู่ในระยะนะครับผม cooldown 41 วินาทีนั่นเอง สกิลต่อมานะครับ Avenging Execution นะครับผม สกิลนี้เนี่ยเราจะทำการ dash ไปด้วยความเร็วแสงนะครับผม แล้วก็จะทำการฆ่าไททัน 5 ตัวทันทีนะครับผมที่อยู่ในทางของเราหรือว่าในระยะของสกิลนั่นเอง โดยที่จะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยจะได้รับ buff นะครับผม 15%คือจะ buff ทุกอย่างเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีลด cooldown สกิลให้ด้วยนะ cooldown ทั้งหมด 50 วินั่นเองนะครับ ในส่วนของตระกูลเฮนลอสเนี่ยก็จะมีช่อง perk พิเศษนะครับผม นั่นก็คือจะมีช่อง perk damage แล้วก็ perk support นั่นเอง ในส่วนของ buff ตระกูลเนี่ยก็จะมีทุกอย่างเหมือนแอคแมนเลยนั่นเองนะครับผม แต่ว่าจะมีเพิ่มมาก็คือลด cooldown 10%นั่นเอง เราก็จะไม่สามารถแปลงร่างได้แบบแอคแมนนั่นเองนะครับผม และต่อมาก็จะเป็น map Stolehess นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวอย่างก็จะตามนี้เลย และในส่วนของ loadout นะครับผมก็จะเป็นการจัดการ loadout ของเรา อย่างเช่น เราจะจัดเซตนี้ของ ODM ของเราไว้ เราเลยอาจจะไปเล่นเซตอื่นนะครับผมที่เป็นอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนไปเล่น Thunder Spear นะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งใส่ skin อะไรอย่างนี้ หรือใส่ perk ใหม่แล้วนั่นเอง เราก็จะสามารถเปลี่ยน loadout ได้เลยนะครับผม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะเข้ามาในอัปเดต 3 ของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งอัปเดตก็จะออกในวันที่ประมาณวันจันทร์ถึงวันอังคารนะครับผมเวลาไทยเนาะก็รอดูกันได้เลยนะครับผมถ้าเกิดไม่มีติดปัญหาอะไรเขาก็จะอัปเดตประมาณนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะสวัสดีครับผม